สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องว่าสุผู้สุคนมาพ้อกับยายแก้วคนบ้านนาคือเก่า มื้อนี้สิพามากินของแปลก หมึกงิ้วสุมดแดงใส่เกลือพี่น้องมา มาเด้อมาเด้อ แซ่บ แซ่บพี่น้อง ย้อนยุคพี่น้อง เคยกินไหมจ๊ะ บักงิ้วสุมดแดง ยำยำยำใส่เกลือแล้วก็มาสุห้างมดแดงคั้นๆพี่น้อง หรือเราสิเอาไปตำก็ได้ ตำใส่บักเขือคืนใส่มดแดง ก็แซ่บคือกัน ถ้ามันแก่แล้วก็สิกินบ่ได้ อันนี้มันกำลังพอดี แซ่บพี่น้อง ส้มๆนัวๆ <laughs> มื้อนี้บ่มีคลิปหยัง คลิปกินบักงิ้ว <laughs> พาแต่พี่น้องกินข้าวหลายย้านพี่น้องเบื่อ กินบักงิ้วนี่ล่ะ กินก็ได้ นอนก็ได้ <laughs> บักนุ่นมันก็เฮ็ดหมอน อืม แซ่บเด้อพี่น้อง เฮ็ดกินเบิ่งเด้อ อืม แซ่บ เปรี้ยวๆนัวๆ ตอนเป็นเด็กน้อยนั่นบ่มีเงินซื้อขนมก็มากินนี่ล่ะพี่น้อง บักงิ้วอะ ตอนเป็นเด็กน้อยมันก็ลำบากเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ลำบากคือเก่า ถ้าเป็นเด็กน้อยบ่มีเงินซื้อขนม ก็สิตำบักงิ้วแหน่ ตำบักม่วงแหน่ กินกับข้าวเนาะพี่น้อง แต่กี้ ผู้ใดก็สิคือกันนั่นล่ะเนาะ แต่ว่าชีวิตยายบ่คือหมู่เดะ ยายหาเงินเรียนเอง อยากหยังก็อดเอา เฮ็ดงานนำเรียนนำพี่น้อง เว้าถึงความลำบาก ยายเป็นคนติตน ติตนพ่อติตนแม่ ยายก็เลยบ่เรียน จบ ป. หก ยายก็หาเงินเรียนเอง เฮ็ดงานนำเรียนนำ ติตนเพิ่น เพิ่นเฒ่าแล้ว เรียน ยายก็เรียนจบแค่ ม. หก เท่านั้น เรียนไปเฮ็ดงานไป ว่าสิต่อมันก็เมื่อย เฮ็ดงานนำเนาะพี่น้อง เมื่อยนำค่าเทอม หน่วยหนึ่งก็สิอิ่มพอดี กินแนวหมู่เขาเจ้าบ่กิน กินบักงิ้ว ตำนี่ก็ใส่บัก ใส่ อั่น มดแดงหลายหลายพี่น้อง เปรี้ยวเปรี้ยวแซ่บ แซ่บหลาย เบิดเลย จ้า คลิปนี้ก็บ่มีสาระบ่มีหยังหลาย พาพี่น้องมากินบักงิ้วซื่อซื่อ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องจ๋า ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้วคนบ้านนาแหน่เด้อ รักพี่น้องหลายหลายผู้ใหม่และผู้เก่าที่เข้ามาติดตามและมารับชม ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย